สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ Socialcam กับป้าน้อยสบายใจ ก็วันนี้จะมาร้องเพลงสวมเขาของแพรวให้ฟัง ก็ร้องดีไม่ดียังไงก็อย่าว่ากันนะคะ อืม ฟังกันเลย ต่อหน้าฉันแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ ไปตามน้ำ แต่ลับหลังกลับทำทุกอย่างที่ใจต้องการ นำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อน ตอนเห็นเธอกอดเขา โอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตาย ไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันรอบทำร้าย และพร้อมใจเอาเขาควายมาเสียบหัว ไปแล้วนะ